ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมองมาดูคนอื่นเฉยๆฉันไม่เคยเลยไม่เคย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาในชีวิตฉันไม่เคยรู้สึกนิด ว่าเธอน่ะใช่เลยฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นฉันมากมายและเหนือใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอแม้ฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเพื่อหนึ่งในใจดวงนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอเมื่อฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลวร้าย จากวันที่เคยชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่า ในใจวันนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป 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 ฉันรักเธอ ตลอดไป
ดินแดน อันไกลโพ้น ได้มีชายคนหนึ่ง เดินมา เขากำลังเดินมา เขามองซ้าย เขามองขวา เขามองไปข้างหน้า และเขาก็เดินมา เขาเดินมาเรื่อยๆในสายตาของเขา ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง ได้มีชายคนหนึ่ง รูปร่าง หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว เขาทำการได้เดินมาข้างหน้า เขาเดินไปเรื่อยๆ เขาเหมือนเขาคิดอะไรสักอย่าง เขามองซ้าย เขามองเพดาน เขามองข้างหน้า